ศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบสอง มอบความสุขให้แฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้อย่างยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังมีนักกีฬาทั้งหมด สิบสอง คู่พร้อมใจกันโชว์ฝีมือแบบสุดความสามารถเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาณสนามมวยลุมพินีรามอินทราคู่เอกของรายการสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องยอดนักสู้ระดับตำนานวัย สามสิบสาม ปีจากบุรีรัมย์อาศัยลูกเก๋าวัดพลังความสดของชาโด้สิงห์มาวินนักสู้แข้งหนักวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเมืองตากในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เริ่มเสียงระฆังดังชาโดที่กำลังมั่นใจเปิดเกมบุกเข้าใส่สิทธิชัยทันทีช่วงที่เหลือชาโดยังแรงดีไม่มีตกเดินลุยจู่โจมต่อเนื่อง ส่วนกำปั้นรุ่นพี่ก็ตอบโต้ทีต่อทีแบบไม่ยอมกระทั่งปลายยกสุดท้ายชาโดได้จังหวะซัดหมัดขวาเต็มแรงเรียกนับแปดจากสิทธิชัยส่งชาโดได้รับการชูมือด้วยคะแนนเอกฉันท์เก็บชัยชนะสี่ไฟต์ติดต่อกัน ส่วนคู่รองของรายการเสือคิมสจโต้งปาจีนจอมบูเลือดนักสู้วัย ยี่สิบเก้า ปีจากจันทบุรีเปิดหน้าชนพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีคู่ชกฟอร์มแรงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากพัทลุงที่ยังไม่แพ้ใครตลอดปีนี้ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ เริ่มยกแรกพันลิตรออกอาวุธด้วยความดุดันส่วนเสือคิมอาศัยจังหวะบวกหมัดคืนเป็นระยะระยะหลังจากนั้นเสือคิมหมัดซ้ายเริ่มทำงานเรียกนับแปดได้เร็วก่อนเดินบททิ่มซ้ายซ้ำอีกดอกปิดเกมน็อกพันลิตรในยกที่สองส่งให้เสือคิมเก็บชัยชนะสามไฟต์ติดรับโบนัสเป็นครั้งที่สามและถือเป็นดับเบิลโบนัส เจ็ดแสน บาทครั้งที่สองของเจ้าตัวอีกด้วย ต่อกันที่ทรงชัยน้อยมวยร่างเล็กใจใหญ่วัย ยี่สิบห้า ปีเปิดศึกยืดสถิติหรูไม่แพ้ใครให้กับยอดนำชัยแฟร์เทคมวยดาวรุ่งฟอร์มสดวัย ยี่สิบ ปีจากชลบุรีในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ โดยหลังจากดูเชิงกันพอหอมปากหอมคอในยกแรกเกมเริ่มทวีความเดือดขึ้นในต้นยกสองเมื่อทรงชัยน้อยปล่อยหมัดชุดสุดแม่นยำส่งยอดนำชัยร่วงลงกับพื้นกลับมาสู้ต่อไม่ไหวส่งให้ทรงชัยน้อยชนะน็อกแบบสวยงามพร้อมกับยืดสถิติไร้พ่ายในรายการวันเป็นไฟที่แปดพร้อมกับรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทเป็นครั้งที่ห้า ขณะที่พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์สุดยอดฝีมือชื่อดังวัย ยี่สิบแปด ปีประจันหน้ากับเอกอร์บิเกรฟดาวรุ่งไฟแรงวัย ยี่สิบสอง ปีจากรัสเซียในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่ ร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ โดยหลังจากแลกแข้งและหมัดกันอย่างดุเดือด เอกอสบโอกาสกดหมัดขวาเข้าที่ปลายคางเรียกนับแปดพันพยัคฆ์ตั้งแต่ยกแรก ยกที่สองพันพยัคฆ์จึงต้องเร่งเครื่องเอาคืน แต่กลับพลาดโดนหมัดฮุกซ้ายของเอกอ กดหล่นยืนขึ้นไม่ไหว เอกอจึงเป็นฝ่ายชนะน็อกและคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทได้สองไฟต์ติด คู่เอกภาคอินเตอร์ มารัตกิกอเรียน จอมเก๋าดีกรีแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งสามสมัย วัย ยี่สิบสอง ปีจากอาร์เมเนีย รับมือรุ่นน้องฟอร์มดุ อับดาเลลี่ เซฮิดี นักสู้ไฟแรงวัย ยี่สิบห้า ปีจากโมร็อกโก ในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์ โดยมารัตอาศัยความเก๋าและความอึด เดินฝ่าดงอาวุธกดดันอับดาเลลี่อย่างหนัก และได้จังหวะอัดหมัดส่งอับดาเลลี่ร่วงไปนับแปดก่อนจะตามเช็คบิลได้อย่างเด็ดขาดในยกที่สอง ไว้ลายตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งระดับโลก ตลอดการแข่งขันสุดดุเดือดในค่ำคืนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีนักกีฬาอาวุธเด็ด หก ราย ทำผลงานถูกใจบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธง มอบโบนัสเป็นของขวัญส่งท้ายปีทันทีคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทแบบไม่รวมค่าตัว ได้แก่ซิมอน วัชรพล พีเคแสนชัย รักเอราวัณ เอกอบิเกรฟ และทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ ขณะที่เสือคิม สจโต้งปาจีน ออกอาวุธได้เฉียบคม ได้ดับเบิลโบนัส เจ็ดแสน บาทไปครอง รวมยอดทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท